สวัสดีค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่ ได้ยินแล้วก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะ ที่ว่าบางคนบอกว่าอีกหน่อยลูกหลานไทยอาจไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วเรายังจะเรียกแผ่นดินนี้ว่าบ้านได้เต็มปากไหม อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เราเลยจะมา คุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ประเด็นการลงทุนการซื้อที่ดินของกลุ่มทุนจีนในไทย จากข้อมูลที่เรามีกันอยู่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คือข้อมูลชุดนี้ที่ได้มาเนี่ยมันสะท้อนภาพที่ ซับซ้อนน่าสนใจทีเดียวนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องซื้อๆขายๆนะ แต่มันโยงไปถึง ราคาที่ดินที่เปลี่ยนไป วิธีการที่ชาวต่างชาติเขาใช้ถือครองที่ดิน แล้วก็ผลกระทบต่อคนไทยจริง ๆ ครับ ทั้งวิถีชีวิตทั้งความรู้สึกเลย
ใช่ค่ะค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันดีกว่าค่ะว่า ข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง เริ่มจากสถานการณ์ปัจจุบันก่อนเลย ราคาที่ดินนี่เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับ ใช่เลย ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นนี่พูดตรงกันเลยว่า ราคาที่ดินในหลายจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว หรือเมืองเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่าง เชียงใหม่ภูเก็ต หรือแม้แต่กรุงเทพปริมณฑลบางจุดเนี่ยแหละ มันพุ่งพุ่งสูงขึ้นไปมากจริง ๆ ครับ
อือหือ
จนคนไทยหลายคนโดยเฉพาะคนในพื้นที่เองอะเริ่มรู้สึกว่า โหการจะมีที่ดินสักแปลงนี้มัน ไกลตัวไปแล้ว
ค่ะ มันดูสวนทางกับข่าวที่เราได้ยินบ่อยๆ เลยนะคะ เรื่องกลุ่มทุนต่างชาติ โดยเฉพาะที่เขาบอกว่าโยงกับจีน เข้ามาซื้อที่ดินแปลงใหญ่ ๆ เยอะขึ้น มีข่าวลือซื้อยกเกาะทางใต้หรือแบบหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่เชียงใหม่ที่เน้นแต่คนจีนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถูกต้องครับประเด็นนั้นเลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลคือวิธีการที่เขาใช้กันเนี่ยแหละครับ
อืม
หนึ่งในนั้นที่พูดถึงกันเยอะมากๆก็คือการใช้นอมินี
อ๋อ นอมิน
คี รับก็คือให้คนไทยถือครองที่ดินแทนแบบไม่เปิดเผย เพื่อเลี่ยงกฎหมายเรื่องข้อจำกัดของชาวต่างชาตินะครับ อันนี้แบบว่าพูดถึงเยอะจริง
ค่ะค่ะ แล้วนอกจากใช้นอมินีมีวิธีอื่นอีกไหมคะที่ข้อมูลพูดถึง
มีครับ อีกวิธีที่มันดูเหมือนจะถูกกฎหมายกว่าหน่อยก็คือตั้งบริษัทในไทยเลย แล้วให้บริษัทเนี่ยเป็นคนซื้อที่ดินในนามนิติบุคคลไทยไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งกฎหมายก็เปิดช่องไว้นะครับ แต่ก็มีรายละเอียดเรื่องสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติอะไรพวกนั้นอีก แล้วก็การซื้อคอนโดมิเนียม อันนี้ก็ฮิตตามสิทธิ์ 49%ของพื้นที่ขายในโครงการนะครับ
ค่ะ อันนี้ถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ผลที่ตามมาก็คือ ราคาคอนโดในเมืองใหญ่ ๆ มันก็สูงขึ้นไปอีกด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพวิธีการแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเขาซื้อไปทำไมกันคะ เป้าหมายคืออะไร ข้อมูลบอกอะไรบ้างคะ
เป้าหมายนี่แบบว่าหลากหลายมากครับในข้อมูลที่เจอ มีตั้งแต่การลงทุนเก็งกำไรอสังหาธรรมดาธรรมดาเลย
ค่ะ
ไปจนถึงการสร้างเป็นเหมือนหมู่บ้านจีน หรือชุมชนสำหรับคนจีนโดยเฉพาะเลยนะครับ อาจจะเพื่อพักผ่อนหลังเกษียณ หรือย้ายมาอยู่เลยก็มี บางส่วนก็เป็นการลงทุนในธุรกิจจริง ๆ นะครับ เช่น ซื้อสวนผลไม้ใหญ่ ๆ โดยเฉพาะทุเรียนนี่ฮิตมาก
อ๋อ ค่ะ ทุเรียน
ครับ หรือลงทุนในธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างโลจิสติกคลังสินค้าเพื่อรองรับการส่งออกอะไรแบบเนี้ย
แล้วมีประเด็นไหนที่ดูน่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ ในเรื่องเป้าหมายการซื้อเนี่ย
มีข้อสังเกตในข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่เขาตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ ว่าการลงทุนอสังหาพวกนี้อาจจะถูกใช้เป็นช่องทางฟอกเงินหรือเปล่า หรือเป็นการย้ายเงินทุนออกนอกประเทศแบบไม่โปร่งใส อันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ครับ แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดๆนะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ พอเห็นเป้าหมายหลากหลายแบบนี้แล้ว ผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ กับคนไทย กับสังคมไทยเรา ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะ
ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดเลย แล้วก็พูดถึงกันมากที่สุดก็คือ เรื่องราคาที่ดินที่อยู่อาศัยเนี่ยแหละครับ มันสูงขึ้น จนคนไทยรายได้ปานกลางหรือคนท้องถิ่นเอง ซื้อยากขึ้นมาก
ค่ะ
มันก็กระทบเรื่องการสร้างครอบครัว การขยับขยายที่อยู่เนาะครับ นอกจากนั้นก็ธุรกิจท้องถิ่นรายย่อย อาจจะแข่งลำบากขึ้น เมื่อมีทุนใหญ่จากต่างชาติเข้ามาในพื้นที่เดียวกัน
พวกร้านค้า ร้านอาหาร บริการต่าง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ๆ แล้วมีผลกระทบในมิติอื่นนอกจากเรื่องเศรษฐกิจไหมคะ
มีครับ มีประเด็นเรื่องที่เขาเรียกว่าสังคมซ้อน
สังคมสอน
ครับ คือการเกิดชุมชนชาวต่างชาติขนาดใหญ่ในบางพื้นที่ ที่อาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนท้องถิ่นน้อยลง ใช้ภาษาวัฒนธรรมของตัวเองเป็นหลักอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลก็บอกว่าสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่ความท้าทายในการบริหารจัดการพื้นที่ การอยู่ร่วมกันทางวัฒนธรรม แล้วก็อาจจะทำให้คนในพื้นที่เดิมรู้สึกแปลกแยกได้ในระยะยาวเหมือนกัน
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องความรู้สึกของคนไทย ที่ข้อมูลก็วิเคราะห์ไว้ด้วยใช่ไหมคะว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกไม่สบายใจหรือต่อต้านเรื่องนี้
ใช่ครับ มีการวิเคราะห์ว่าความรู้สึกอึดอัดหรือต่อต้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากอคติทางเชื้อชาติเสมอไปนะครับ แต่อาจจะเกิดจากความรู้สึกเหมือนสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองไป
อืม
หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากในชุมชนที่เขาคุ้นเคย โดยที่คนท้องถิ่นอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้มีส่วนร่วมตัดสินใจหรือกำหนดทิศทางเท่าที่ควรนะครับ
ทางแก้ไขพอจะเป็นไปได้ไหม มีอะไรบ้าง
ครับ ก็มีเสนอมาหลายระดับเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ระดับกฎหมายเลย คือทบทวนแล้วก็บังคับใช้กฎหมายเรื่องการถือครองที่ดินของคนต่างชาติ โดยเฉพาะการจัดการกับปัญหาโนมินีเนี่ยให้มันจริงจังมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่อาจจะดูน่าสงสัย ไปจนถึงการออกมาตรการส่งเสริมให้คนไทย โดยเฉพาะกลุ่มรายได้น้อย เข้าถึงสินเชื่อบ้าน สินเชื่อที่ดินทำกินได้ง่ายขึ้นด้วย
แล้วในระดับชุมชนล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ มีการเน้นย้ำความสำคัญของการเพิ่มบทบาทของอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ชุมชนเองให้เข้ามามีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ที่ดินในพื้นที่ตัวเองให้มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้การพัฒนามันสอดคล้องกับความต้องการศักยภาพของท้องถิ่นจริงๆนะครับ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันมีหลายมิติจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจเงินเงินทองทองอย่างเดียวเลย แต่มันกระทบไปถึงสังคม วัฒนธรรม แล้วก็ความรู้สึกข้างในของผู้คนด้วย ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ มันชี้ให้เห็นความท้าทายที่ใหญ่มากเหมือนกันนะครับ ในการสร้างสมดุลระหว่างการเปิดรับประโยชน์จากการลงทุนจากต่างชาติ ที่อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ กับการปกป้องผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ ทรัพยากร และก็คุณภาพชีวิตของคนในประเทศเอง
อืม จริงค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราลงไปคิดกันต่อนะคะว่า ในขณะที่เรากำลังพัฒนาประเทศไปข้างหน้าเนี่ย การให้น้ำหนักกับเสียงของคนในท้องถิ่น และการวางแผนการใช้ที่ดินอย่างรอบคอบ เป็นธรรม มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง เพื่อให้การเติบโตนั้นมันยั่งยืน แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง